กลับมาพบกับทีเด็ดซัดเต็มข้อกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เป็นการเจอกันระหว่าง Luton Town เจอกับ Rotherham นะครับ ประจำค่ำคืนนี้ครับ เริ่มกันที่เจ้าบ้านอย่าง Luton Town นะครับ ผลงานและฟอร์มรวมในช่วงหลังนั้นยังทำได้ไม่ค่อยดีครับ ยังคงต้องวางแผนเกมรุกให้มีความหลากหลายเพิ่มขึ้นอีก ด้านสภาพทีมเกมนี้ไม่มีปัญหาอะไรครับ ยังคงใช้นักเตะชุดเดิมลงบู๊ครับ ส่วนความพร้อมของทีมเยือนอย่าง Rotherham นะครับ สภาพทีมโดยรวมนี่แม้จะมีนักเตะบาดเจ็บบ้าง แต่ก็ยังไม่ได้พบกับปัญหาอะไรมากมายครับ ยังคงเดินหน้าบู๊กันได้ต่อไป ดูแล้วน่าจะมีแต้มติดไม้ติดมือกลับบ้านนะครับสำหรับเกมนี้ เกมนี้มองแล้ว Luton Town น่าลุ้นกว่าครับ สามารถรับทีเด็ดแม่นๆเพิ่มเติมได้ที่ แอท แปดแปด ออนไลน์ศูนย์หนึ่งนะครับ ก่อนจะจากกันไปนี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องทีเด็ดซัดเต็มข้อกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ